วันนี้เราก็จะมาแปลประโยคในภาษาไทยให้เป็นภาษาสันสกฤตกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาแต่งประโยคกันเนาะ แปลจากไทยเป็นสันสกฤตนะครับ ก็คือประโยคก็ว่าได้อย่างนี้ อันว่า หญิง สาว ทั้งหลาย ในหมู่บ้าน ทั้งสอง ย่อมงาม ด้วยความดีนะครับ ทีนี้การที่เราจะแปลประโยคนะครับ จากภาษาไทยให้เป็นภาษาสันสกฤตเนาะ เราก็จะต้องมาแบ่งประโยคออกตรงที่หน้ากาลกแล้วก็หน้าตรงที่เป็นคำกริยานะครับ ก็จะแบ่งได้ดังนี้ อ่า อันว่าหญิงสาวทั้งหลาย อันว่าเป็นกาลกนะครับ หญิงสาวทั้งหลาย ในเป็นกาลกก็แบ่งหน้าในนะครับ หมู่บ้านทั้งสอง ย่อมงาม อ่า เราจะแบ่งหน้ากาลกแล้วก็แบ่งหน้าคำกริยาเนาะ ย่อม ถ้าอยู่ แบ่งหน้าย่อมแล้วก็จะมีคำว่าอยู่เนาะ จะเป็นกริยา ก็ให้แบ่งหน้ากริยา อันนี้ให้แบ่งหน้าย่อมเนาะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อันว่าหญิงสาวทั้งหลายในหมู่บ้านทั้งสองย่อมงามด้วยก็เป็นกาลกนะครับ อ่า ก็แบ่งหน้า โอเค โอเคเนาะ ทีนี้พอเราแบ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแปลในช่องแรกก่อนเลยนะครับ อ่า อันว่าหญิงสาวทั้งหลาย มันจะมีองค์ประกอบอยู่สามส่วนนะครับ ก็คือ กาลก ว่าอยู่ในวิภัตติที่เท่าไหร่ คำนามนะครับ แล้วก็เป็นคำแบบไหน อ่า เอกพจน์ ทวิพจน์ หรือพหุพจน์นะครับ โอเคเนาะ เป็นแบบเป็นสามส่วนนะครับ อันว่าอยู่ในวิภัตติที่เท่าไหร่เอ่ย เปิดไปดูหน้าที่แปดนะครับ อันว่าเปิดไปดูหน้าที่แปด อันว่าอยู่ในวิภัตติที่หนึ่งนะครับ วิภัตติที่หนึ่งเราก็เขียนไว้เลยว่า วิ พัด ที่หนึ่ง อ่า คำว่าหญิงสาวนะครับ หญิงสาว หญิงสาวเป็นคำนาม เราเปิดไปดูหน้าคำนามนะครับ หญิงสาว หญิงสาวอยู่คำที่สิบแปดนะครับ หน้าหนึ่งเนาะ เป็น อ่านว่าอะไรลูก กัญญานะครับ กัญญา เป็น อาการันสตรีลิงนะครับ อา อาการันสตรีลิงนะครับ ทั้งหลาย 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 ทั้งหลายเป็นคำแบบไหนลูก เอกพจน์ ทวิพจน์ หรือพหูพจน์ อ่า อ่า มาทำความเข้าใจกันก่อนเนาะ ก็จะมีทั้งหลักเครื่องหมายนี้นะครับ เป็นเอกพจน์ คือไม่มีบอกเนาะ อ่า อันนี้ทั้งสอง เป็นทวิพจน์นะครับ แล้วก็ทั้งหลาย เป็นพหูพจน์ โอเคเนาะ แสดงว่าทั้งหลายเป็นอะไรลูก ทั้งหลายเป็นพหูพจน์นะครับ พหูพจน์ โอเค ขออนุญาตลบเนาะ ทีนี้เราได้องค์ประกอบครบสามส่วนแล้ว เรามาแปลก่อนนะครับ อ่า ทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่าอยู่ในวิภัตติที่หนึ่งเป็นพหูพจน์ ในคำนามอ่านว่ากัญญาเป็นอาการันสตรีลิงนะครับ แล้วทีนี้เราเปิดไปดูตารางที่เป็นการแจกคำนามนะครับ ในหน้าห้า เราไปดูช่องที่เป็นอาการันสตรีลิงนะครับ ก็คือช่องที่หกนะครับ อ่า ตารางที่หกเนาะ ทีนี้เรามาดูตารางกันเลยนะครับ อ่า วิภัตติที่หนึ่ง เราไปดูตรงวิภัตติที่ดูเลขหนึ่งนะครับ วิภัตติที่หนึ่งเป็นพหูพจน์นะครับ ก็คือ เป็นพหูพจน์ อ่าน อ่า เขาจะเขียนแบบนี้นะครับ สอเสือจุด แล้วก็ให้เติมคำข้างหน้าเนาะ อ่า ก็จะได้ว่าอะไรครับ เป็น อืม ขอเปลี่ยนสี เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวสับสนเนาะ เป็นกันญาตินะครับ อ่า จุดนะ จุดใต้นอนหนูนะ โอเคนะครับ อ่า อันนี้คือเราได้ส่วนแรกแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราไปดูในช่องที่สอง ในหมู่บ้านทั้งสอง ในหมู่บ้านทั้งสอง ใน เป็นการกที่อยู่ในวิภัตติที่เท่าไหร่ครับ ใน อยู่ในวิภัตติที่ อยู่ในวิภัตติที่เจ็ดนะครับ อยู่ในวิภัตติที่เจ็ดเนาะ วิภัตติที่เจ็ด หมู่บ้าน หมู่บ้านเป็นคำนาม อ่า เปิดไปดูช่องตารางคำนามนะครับ คำศัพท์ที่เป็นคำนาม อยู่ในหน้าที่หนึ่งคำที่สามสิบนะครับ อ่านว่าคารามะนะครับ คะ รามะ นะครับ เป็นอาการันปุลลิงนะครับ ทั้งสอง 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 ทั้งสองเป็นคำแบบไหน ทั้งสองที่บอกไปตั้งแต่ต้นก็คือเป็นทวิพจน์นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูตารางนะครับ ตารางการแจกคำนามนะครับ ในหน้าที่ อ่า หน้าที่ หน้าที่ห้านะครับ หน้าที่ห้าเนาะ ไปดูตารางที่เป็นอาการันปุลลิงก็คือตารางที่สองเลยนะครับ อ่า ตารางที่สองเนาะ ตารางที่สองอยู่ในวิภัตติที่เจ็ด เป็นทวิพจน์นะครับ ก็คือจะเขียนอย่างนี้ โยด โอเคนะครับ แล้วก็ให้เติมคำข้างหน้านะครับ ก็จะได้เป็น เป็นอะไรครับ เป็นครามโยชน์นะครับ โอเคเนาะ ทีนี้เราจะไปแปลในช่องที่เป็นคำนามก่อนนะครับ ด้วยความดีนะครับ ด้วยความดี ด้วยอยู่ในวิภัตติที่เท่าไหร่ครับ เปิดไปดูหน้าที่แปด อยู่ในวิภัตติที่ วิภัตติที่สามเนาะ อ่า ความดีนะครับ ความดี ความดีไปดูคำศัพท์ที่เป็นคำนามนะครับ อยู่ในช่องภาษาสันสกฤตนะครับ อยู่ในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย ความดี ความดีอยู่ในหน้าที่หนึ่งคำที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็คือคำว่าคุณะนะครับ คุณะเป็น อการันปุลลิงนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็น อ่า เขาไม่ได้ระบุมาว่าทั้งหลายหรือทั้งสอง แสดงว่าเป็นเอกพจน์นะครับ โอเคเนาะ เป็นเอกพจน์นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูตาราง พอเราครบสามส่วนแล้ว เราก็ไปดูตารางการแจกคำนามนะครับ ในตารางที่เป็นอาการันปุลลิงก็คือตารางที่สองนะครับ ดูวิภัตติที่สามที่เป็นเอกพจน์นะครับ อ่า เขาจะเขียนไว้ว่าแบบนี้เนาะ นี่ แล้วก็เอามาเติมนะครับ เอาคำที่เราได้มาเติม โดยเราจะเอาแค่ พยัญชนะตัวสุดท้ายของคำนั้นนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องในการแจกคำนามนะครับ ก็คือได้เป็นคุนะนะครับ ก็คือตัวสุดท้ายก็คือนอเนน คุเนน คุเนนะ เนาะ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูช่องที่เป็นคำกริยานะครับ คำกริยา ก็คือจะประกอบด้วยคำว่าย่อมแล้วก็คำว่าอยู่ แต่อันนี้ปรากฏคำว่าย่อมนะครับ เราก็มาดูเลยนะครับ เรามาดูตรงที่คำว่างามนะครับ คำว่างามเป็นคำกริยา ในตาราง อ่า ในตารางคำศัพท์กริยานะครับ ที่เป็นช่องภาษาสันสกฤตนะครับ อ่า โอเค อยู่ค่ะ อ่า อยู่หน้าที่สี่ คำที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็คือคำว่าโสภะนะครับ โสภะ โสภะ เป็นอาตมเนบทเนาะ โสภะนะครับ ให้ อ่า ในตารางจะปรากฏคำว่าสุบกับคำว่าโสภะ ให้เลือกเอาคำที่น้อยกว่านะครับ ก็คือคำว่าโสภะมานะครับ เราก็เลยเลือกเอาคำว่าโสภะมานะครับ ที่แปลว่างามนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าการที่เราจะแปลคำ อ่า กริยาในภาษาไทยให้เป็นภาษาสันสกฤตนะครับ เราก็ต้องมีองค์ประกอบสามส่วนก็คือคำกริยาความหมายของมันนะครับ คำแปลเนาะ แล้วก็เป็นบุรุษที่เท่าไหร่ แล้วก็เป็นคำแบบไหนนะครับ ก็คือเราได้แล้วในส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่สอง อ่า เราก็มาหาว่าเป็นบุรุษที่เท่าไหร่ เราก็อ่านองค์รวมของประโยคนะครับ ก็คืออันว่าหญิงสาวทั้งหลายในหมู่บ้านทั้งสองย่อมงามด้วยความดี แสดงว่าเขากล่าวถึงหญิงสาวในหมู่บ้านทั้งสอง คือเขากล่าวถึงบุคคลที่เรากล่าวถึง ก็แสดงว่าเป็นบุรุษที่ อ่า บุรุษที่สามนะครับ บุรุษที่สาม และทีนี้เป็นคำแบบไหน อ่า เราก็มาดูนะครับว่าเป็นคำแบบไหน อ่า ให้ไปดูตรงที่เป็นประธานของประโยคนะครับ ก็คืออันว่าหญิงสาวทั้งหลาย ทั้งหลายเป็นพหูพจน์ แสดงว่ากริยานั้นก็ต้องเป็นพหูพจน์นะครับ พอเราได้องค์ประกอบ หนึ่ง สอง และ สาม แล้วนะครับ เราก็มาดูตารางนะครับ ที่เป็นการแจกกริยาอาขยาตนะครับ กริยาอาขยาตนะครับ อ่า ดูนะครับ ตารางที่สี่นะครับ ก็คืออาตมเนบทนะครับ อ่า เราก็ไปดูตรงช่องที่เป็นบุรุษที่สามนะครับ เป็นพหูพจน์เนาะ ก็จะได้เป็นคำว่าณเตนะครับ เป็นองค์ประกอบรวมอยู่เนาะ ในคำนั้นนะครับ ในการที่จะผันก็คือคำว่าณเตนะครับ แล้วก็เอามาเติมข้างหน้านะครับ ก็คือคำว่าโสภะนะครับ ถ้ามีพินทุอยู่ตัวสุดท้ายให้ตัดตัวสุดท้ายออกนะครับ ถ้าเอามาผัน แต่คำว่าโสภะไม่มีพินทุอยู่นะครับ ก็เลยไม่ต้องตัดออกเอามาเติมได้เลยนะครับ ก็จะเป็นคำว่า โสภะนเตนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราได้ครบทั้งทั้งหมดแล้ว เราแปลครบทั้งหมดแล้ว ทีนี้การที่เราจะมาเรียงประโยคนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าการเรียงประโยคในภาษาบาลีสันสกฤตเรียงอย่างไร ก็คือนี่เลยนะครับ อ่า การเรียงประโยคในภาษาบาลีสันสกฤตก็เริ่มจากบทขยายประธาน บทประธาน บทขยายกริยา บทขยายกรรม แล้วก็บทกรรม บทขยายกริยาอาขยาตนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วนะครับ ทั้งหกส่วนนะครับ เราก็มาดูว่าอันไหนเป็นบทประธาน บทประธานก็คืออันว่าหญิงสาวทั้งหลาย เพราะว่าอันว่าอยู่ในการกที่หนึ่งเขาบอกไว้ว่า บอกประธานหรือผู้กระทำ แสดงว่าอันว่าเป็นประธาน อันว่าหญิงสาวทั้งหลายเป็น เป็นประธานนะครับ บทประธาน ในหมู่บ้านทั้งสองก็คือมาขยายบทประธานก็คือ บทขยายประธานนะครับ อ่า ย่อมงามเป็นบทกริยาอาขยาตนะครับ แล้วก็ด้วยความดีก็คือด้วยความดีย่อมงามด้วยอะไรด้วยความดีแสดงว่าเป็นบทขยายกริยานะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงเรียงได้ว่าอ่า บทขยายประธานมาลำดับที่หนึ่งเลยเนาะแล้วก็บทประธานลำดับที่สองบทขยายกริยานะครับมาลำดับที่สามแล้วก็บทกริยาอาขยาตมาลำดับที่สี่นะครับทีนี้เราก็มาเขียนเป็นประโยคได้ว่าอ่า ขอเขียนเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ คะ รามโยชน์ กัญญาต คุเนนะ แล้วก็ โสภณะ เตนะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ โอเคครับ อ่าทีนี้ อันว่าหญิงสาวทั้งหลายในหมู่บ้านทั้งสองย่อมงามด้วยความดี ก็แปลออกมาได้ว่า คารามโยชน์กัญญาตคุเนนะโสภณเตนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ